ถึงบอกว่าฉันไม่หยุดหยุดถามขออนุญาตวันนี้จะถามเขานะคือไปถามเรื่องลูกมันบ่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่จะมี
อืมเขาซีเรียสนะ
บางทีอาจจะเป็นคำทักทายคำทักทายหนึ่งอะว่าเมื่อไหร่จะมีแต่ปรากฏว่าเมื่อก่อนพุทธพูดอะยังไม่ค่อยรู้สึกนะ
อืม
ครับ
บอกพุทธบอกเฮ้ยพี่จุ๋ยเครียดจริงๆนะ
อืม
เครียดถึงขนาดนอนร้องไห้เหรอแก
นั่งร้องไห้ก็มี
มันเครียดขนาดนั้นเลยเนาะ
ไม่คืออันนั้นเป็นช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่แบบว่าเหมือนรู้ผลว่าตัวเองอ่ะมีลูกยากแบบจริงๆเราไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนแล้วก็คือไม่เคยมีสัญญาณอันตรายอะไรเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงมีลูกยากอะหมอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอเหมือนผลตรวจออกมาช่วงแบบตอนแต่งงานอะยังปกติอยู่เลยนะคะแต่พอตั้งใจจะมีอะอยู่ๆมันวูบลงไปยังไงก็ไม่รู้อะผลตรวจมันมันมันพลิกกลับตาลปัตรไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยใจเสียพอช่วงนั้นมันใจเสียมันก็เลยดาวเฉยๆอะค่ะแล้วก็คือจริงๆแล้วว่าคนที่จะเจอหน้าเราแล้วแบบทักว่าแบบอยากให้มีลูกจังเลยอยากให้มีนะเมื่อไหร่มีอะไรเงี้ยคือเรารู้ว่าเขาหวังดีมากๆแต่ว่าบางทีมันเป็นความกดดันเล็กๆอะค่ะ
อืม ของเรา
ณตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยหนูชิลมากแล้วแม่
ตอนนี้ชิลแล้วตอนนี้ทักได้สบาย
ตอนนี้บอกถามมาเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยได้
แต่คือช่วงนั้นน่ะที่เจอก็คือปกติเจอพี่มดเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ของ
เออ
อืม
เราอ่ะหมายัง
เออ
อ๋อ
ลูกมียัง
เออมีความกดดัน
ถามทุกคน
น้ำยาไม่มีอะดิอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
แกเครียดไหม
ตอนนี้มันชิลนะมานั่งพูดตอนนี้แต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบก็ก็ก็เครียดแทนเขาด้วยเหมือนกัน
ก็เครียดนิดนึง ค่ะ
เหรอก็คือแบบจากผู้หญิงที่แบบเราดูสตรองต้องยอมรับจุ๋ยเป็นตั้งแต่เด็กอะเนาะเ
ใช่
อื
ป็นผู้หญิงที่แกร่งดูผู้หญิงเป็นผู้หญิงแข็งอะ
ม
โอ้ยบางเรื่องมันก็มีแบบจุดแบบเซนซิทีฟบ้างโดยเฉพาะเรื่องนี้มันคือเอาจริงๆเราตัดสินใจแต่งงานเร็วนะในช่วงนั้นพุทธก็ดังอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราเราเราเหมือนเรามีความฝันว่าเราอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเรารักเด็กกันทั้งคู่มันก็เป็นความฝันของแต่ละคู่บางคู่ก็ไม่อยากมีเพราะว่าเจอโลกสมัยนี้เราก็แบบเอ๊ะมีหรือเปล่าดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนแต่เผอิญเราความฝันเราเราอยากมีมันก็เลยเหมือนกันเป็นการคาดหวังอะค่ะพอการคาดหวังนั้นอะมันไม่ได้รับรับการตอบสนองจากร่างกายเราเราก็เลยรู้สึกมันดาวลงนิดนึงแล้วก็เหมือนเอาขึ้นมายากกว่าทุกเรื่องที่เคยผ่านมา
ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งอย่างเมื่อกี้จุ๋ยก็พูดเองว่าพุทธวันที่คุณตัดสินใจว่าโอเคละเราถึงจุดหนึ่งแล้ว
อืม
เราถึงจุดดังสุดเราเจอผู้หญิงคนที่ใช่เจอผู้หญิงคนที่เรารู้สึกคนนี้แหละจะเป็นคนที่เราอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย
ครับ
แต่วันนั้นน่ะชีวิตของเราอ่ะมันไม่สามารถ lucky love แล้วก็ lucky in game ได้
ค่ะ
ถูกต้องป่ะบางทีไอ้คำว่า lucky in game ที่เราเคยแบบมันอาจจะต้องแผ่วไปแน่นอนเพราะว่า
อืมอืม
อาชีพของพวกเรามันเป็นความฝันน่ะ
อืม
โอ้โหหล่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ครับ
วันหนึ่งวันนั้นตัวเองได้เผื่อใจไหมว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราแต่งงานปุ๊บเราขอเลือกชีวิตจริง
คือผมมองว่าคือมันขึ้นอยู่จุดสูงสุดอะมันก็ต้องมีวันที่ลงมันจะมันจะช้าหรือจะเร็วมันอยู่ที่เราเลือกด้วยแล้วเราก็อย่างที่บอกไปว่าก็คือเราเรารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่เราอยากแต่งงานด้วยอะเราก็ต้องเลือกแล้วแหละว่า
อืม อืม
เลือกเขานะ
ว่าว่าเราจะเดินไปกับเขาไม่ว่าข้างหน้ามันจะมันจะดีหรือว่ามันจะมีเรื่องราวที่มันอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเราก็ยังมีแบบมีคนที่เป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็เดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
support กันไป เรื่อยๆเราก็คิดว่าเราตัดสินใจไม่ผิดอะมาถามผมวันนี้ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นน่ะให้เลือกไม่แต่งงานไหมผมก็ยังตอบคำถามเดิมว่ายังไงผมก็จะต้องเลือกแต่งงานกับเขาอยู่ดี
โธ่
เฮ้ย
เมื่อ
พูดซึ้งจะมาตลกอะไรเลยเนี่ยแหม
ไม่ เมื่อวานน้องใหม่มาที่บ้านมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูทำกับข้าวน้องใหม่ว่าเนี่ยถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูจะเอาแม่เป็นเมียนะ บอก
เออ
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี